เสื้อยืด DTG พิมพ์ลงบนผ้าโดยตรงความละเอียดสูง เสื้อยืด DTG นั้นนะครับ การสกรีน DTG หรือการสกรีนเสื้อระบบดิจิทัลมีความแตกต่างจากการใช้บล็อกในรูปแบบที่เคยรู้จักกันนะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้เครื่องพิมพ์ที่หมึกจะถูกพิมพ์ลงบนผ้าโดยตรงทำให้งานได้นั้นมีความละเอียดสูง สีคมชัด และสวยสดตรงตามไฟล์เลยนะครับ เรานะครับคือโรงงานเสื้อผ้าคุณภาพที่มีบริการผลิตทั้งเสื้อยืดคอกลม เสื้อยืดคอวีและอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงมีบริการสกรีนเสื้อแบบ DTG กับเทคโนโลยีการสกรีนเสื้อดิจิทัลด้วยเครื่องพิมพ์ที่ทันสมัย ด้วยหมึกพิมพ์คุณภาพดีได้มาตรฐาน สีสวยสดใสตามไฟล์อย่างแน่นอนครับสำหรับจุดเด่นของเสื้อยืดสกรีน DTG แล้ว คือความคมชัดทำตัวเดียวราคาก็ไม่แพงนะครับ ลายติดทนนานไม่ว่าจะซักกี่ครั้ง หมึกพิมพ์ก็ไม่แตกนะครับ หรือหลุดลอกออกที่สำคัญคือไม่จำกัดจำนวนสีที่พิมพ์นะครับ คุณจึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามใจชอบเลยนะครับผมท่านใดนะครับที่สนใจเสื้อยืดแบบนี้นะครับการันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีร้านเรานะครับมีความเชี่ยวชาญในการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment และงาน Silk Screen สีต่างๆ ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพ พร้อมให้คำปรึกษาท่านนะครับส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ